โดดต้น
สู้ได้ปะนี่
ไม่ได้แต่เดียวสู้ได้
ไม่ได้
ไปไป
ไป
เอาไหน
ไป ตัวอะไรจะผ่าน
เด็กเด็กชายโรมไม่เล่นเหรอ
เขาอยู่ขัง
ถอดรองเท้าติล่ะ
เขาไปขังกราฟค่ะ
เขาอยู่ข้างอยู่ครับ
อ๋อ
ไป
แล้วน้องเคนจิได้เล่นไหม
ไป ไป
น้องเคนจิได้เล่นไหม
นั่นน่ะเออ โดด ก็ยอมก็จะได้ออกมือเลย
แม่เราไม่เป็นจ้าไทยไทยไทยเดี๋ยวใครสิไทย ตีตีลังกาเดี๋ยวบอลแล้วคมยาก
ขอเปลี่ยน
คมยากก็ได้
เขาอยากไหนบ่
ก็ได้
เอาเล่นกล้ากันเลย
เดียวมันโหดเกินเดียวมันโหดเกินแล้วมันเด็กเรื่องอันนี้คมยากเด้อ
โอ้ สี่สี่ ตีลังกาไหนบ่
สีชุดได้สีชุดของยาก สียิงสียิง
เด็กหญิงบาสก็ไม่หันหน้ามาไม่ได้ออกกล้องเลยนี่เออ เดี๋ยวตอนกระโดดค่อยหันมาก็ได้
โอ้
โอ้ย
ย
เห็นแต่กางเกงในเป็นสีสีๆอยู่แต่ละคน
เอาอีหยัง
ผู้ชายแล้ว
ด้านนี้อันนี้เขาอยากไหนบ่
ไม่รู้
ทำได้
บ่ได้บ่ได้ต้องเอาแบบยักษ์
อ้าวกูสิเลยกากาอ้าวกูสิเลยกากา
เอาแบบพี่เก่งเอาแบบวอวอจังสีชุดน่ะนะจังคมยากเลย
อ่าได้ไม่เป็นไรนะสีหนึ่งไป
เดี๋ยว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 
ประกาศ ประกาศตีลังกา
โอ้โห
ไป
สีสีล่ะสี โอ้สีมัน
เตะ
พี่มาใต้เบิร์ด
ไปเดียวเป็นบ่เห็นบ่เป็นไปเดียว
เบิร์ด เบิร์ด เขาบอกว่าใส่ใต้เดียว
เดียว
เออเดียวกับเดียวเดียวกับเดียว
ไม่ใต้เดียวแล้วก็ทายให้กันดิล่ะแมนบอ
ด้านนี้
เออ
บักบักกัน
เดี๋ยวเหลืออยู่อีกอันเดียว เขาบอกว่าใต้เบิร์ดโมเมนต์ เออ เหยียบย่างได้เหยียบย่างใต้เบิร์ดเอาเลย
เลย ใต้เดียวใต้เดียว ใต้เดียว
ขี่มาขี่มาใต้เดียวเหยียบย่างใต้เบิร์ด ขี่มา
เอาอย่าง
ในปากก็แซ่
เย้ไปแล้วได้ได้ได้ของย่างเหรอ
เอาเหลืออีกหนึ่งอีป้าย
อีไปมันผ่านอยู่บ่ เออ นี่มูแบกว่ะด้านนี้เขา
เรียนได้ก็สิทำยาแต่มันต้องทำให้มึงทำเลยกลางไง
โอ้ได้แล้วสิ
เฮ้ยเด็กหญิงบาสจะเป็นหัวรอมังยอ
ไป
นั่งบัวบัส
บอใส่เลยเขาจะตัดให้ไหมล่ะ
เฮ้ย มันทำมันไปได้
ใส่บอกว่า
ไปเดียว
เดนไหนบ้านซ้ำเหลือกี่คนมีเด็ก
ไปได้ เดียวกัน
ฮะ
อิหยัง
ตัดฟรี
มันตก อันนั้นนี่อัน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 
บอมันเหลือ
ผู้ชายไอ้คนหนึ่ง
เอออีกคนนึงเหรอ
อีมุกตีลังกา
แล้วมันแล้วมันก็ต้องอันนั้นตีลังกาอีกน้ำ
เล่นมึงเล่นมึงเล่นมึงเล่นสองเทือ อีกเทือหนึ่ง
เปลี่ยนทาง
เออที่รายการบุเก่ง
โอ้ my god
เป็นยิง
จริง
มีสาวน้อยเลยได้
ผมยากเลยเนาะ สาวลอยลอยลองลองลอยลอง
บ่ได้จะสั่นบ่เอา
บ่ได้
ได้
ตาย
คันเทศแบบนี้จานเอง
ไป
ไปผมมีการหลอดแล้วเร็วขอโดด
โอ้ ย ก็เร็ว
โดด
อันนี้หลอดได้อันนี้หลอดได้
ไปได้ได้แต่
อันนี้หลอดได้
แต่มันได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งก็ต้องคนเอาลงเอาลงเดี๋ยวนะ หักหักแปะ
ไปยังไงนะ
ซ้ำหนูดิ
เอ้ยอ่ะ
ให้ให้เคนจิเล่นด้วย
เป็นดีใส่ใส่
เดี๋ยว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 
โอเคค่ะ
โอ้ยเหม็นสวบ
อีบาย
เอาเคนจิไม่ได้เล่นหรอ
พี่คาน
อยากเล่นไหม
ให้คอยเล่นก่อนให้ให้จีอยู่ข้างให้จู่
มันสูงหนูกระโดดได้ไหมล่ะ
ให้ให้ให้จีหลอดก็ได้
เออ
แล้วก็จีรถได้การหัวเดี๋ยวขอไปทานเดี๋ยวออกกันออกมันเหนียวยังได้ขอไปทานบอบตีขอตีขอตีขอตี
โอ้ย เบิ้ง
หลอดบ่บ่หลอดไม่หลอด
ทายติล่ะ
ทายหนึ่ง
ไปหนึ่ง
เด็กชายโตโต้ไปไหนนี่
ทายหนึ่งเหรอ ไม่รู้เดี๋ยวออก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 
ได้ไหมไทยไทย
ไฮโลไฮบาทบ่ม
ไทย บ่มีสีหนึ่ง
ีทายเบิร์ด
สีหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยมันหนึ่งตีสี
บ่มีกับซีไม่ขาดเลย
เจลังกา
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ตายบอกว่า ตายเลย
เดี๋ยวให้เทจูต่อยางให้มันยาวกว่านี้
ไปเดีย โอ้ตาย
ตาย ตายแล้ว จูทายหนึ่ง
อู้ อู้ได้ยิงบาทาสวยจัดว่า
ขอจีขอขอขอให้จีบ่เด็
อีโอ
จีอา เดี๋ยวมาสืบเป็นหนึ่ง ปิดแล้วเบิดแล้ว
อุ้ย
ที่สุด
น่าจะจัง
เดี๋ยวขอไปค่ะ
รอด
บอกเองได้ว่าคนไหน
รอด
รอด
ให้ต้องสั่งมาได้ แต่ตัวคมย่างได้
เออ โดดคมยาก
เอาไหม
บ่ได้บอกแล้วตาย
บ่ได้ โลม ขอถอดทุ่งเท้าเลย
ตายหมดบ่
ได้เลยค่ะ
ปล่อยอ่ะ
เนี่ย
อย่า
ไปยังหยัง
เลย ทายที่ไหนทาย
ตายเมื่อกี้ไข่มุกรอด
เมื่อกี้ใครมู
เต้นไต่ย่าง
เพื่อนสิ
มุกโดดมุกอบไปไป
เพื่อนสิ ตาย
ไอ มาใจ เย่จานหัวอันนี้ก็เดี๋ยวจิ้มจังมา โอ้
น้ำขอค่ะ น้ำโมมันจุ่มบริเวณ
โอ้โอ้ยไปไป
บิวมาออกมาเด้อ
มา
น้ำโมมันจุ่มบริเวณโอ้ไม่เอาโอ้เศษ
วิ่งมาออกมาอย่าง โอ้ไม่เอาเศษโอ้เลียว
เศษอะไร
ไอ้บิวเลยเตะออก
โอ้ยิง
บิวไปเสีย
นายหญิงวิวยังไม่มาเลย
อยู่ขางมึงกู
ลูก
ลมแล้ว โดด
โอ้ย
มา
แต่หัวตีวิวอยู่ข้างคือ
โอ้ย
ตายไอเดียตาย
โดดเร็ว ไป นี่หาคมยาก
ตีลังกาตีลังกา ตีลังกาไปตีลังกา
ด้านนี้ด้านนี้จะด้านนี้ถอดได้ไหมบอด้านด้านนี้ถอดได้ไหมบอ
ไอ้
ด้านนี้จะคมยากหรือบอ
เองรอดได้ ดัน ดัน สี่หนึ่ง สี่น้ำโมมันจมบ่ได้จากโม
สี่ วิวอยู่หาหมูโลมเด้อ
เอ้า
มียังบ่
อย่างนี้สิเฮ็ดอะไรเนี่ยมาสูงสูงสูงเดียว
เออปัน
เด็กชายลมก็กลับกับน้องปายกับกับไข่มุกบ่
แม่ค่ะ
มีจักรยานกี่คัน
ถ้าโดดไหมสะสองพันโดดไหม
ใครขี่กับใคร
ในยิงมุกยิงเอาได้ยิงฝัน
อ่าโอเค
ตา
อืมอืมอืม
ป้ายทำใครที่เด่น เอามา
เด็กชายเคนจิไปกระโดดย่างจิล่ะ ไปเต้นยางไปเด็กชายเคนจิ
โดย เจ๊จีบอกว่าเล่นเกม
โอ๊ย เอาผ่านแล้วโดดผู้หาไข่มุก
โอ้ย
ทายเนาะ
ทายทายหนึ่งหรือทายสอง
เวลาไปเรียนคอมก็ไปเปิดดูช่องเทจูเด้อ
พร้อมเริ่มยื้อไปเริ่มเริ่มนับหนึ่ง
จะเห็นแต่ของกระโดดย่าง นะเว้ยผุนได้ยิงบาทได้ยิงบาทยิ้มให้กล้องหน่อย เออ
อี
เอา
ด้านนั้นแล้ว
ได้สี่สองอีเด้
ด้านนั้นแล้ว
สี่สอง
สี่สองอ่ะ มากูสิโดนให้มึงทุกโซ่รับเทพมึง
ลุกไปเต้นยาน
ได้ไข่มุกบอดได้
ไปไป
ยายจะคงยากหรอกคะเลย
หก
ลูกจีออก่อน
เฮ้ย
ด้านไข่เยงคอยโคม อันนี้ไม่ต้องโคม
เมนูเห็นบอกคุณครูบอกแล้วว่าดันว่าดันนี่บ่ต้องคม
มุกตีลังกาเนี่ยหาไอ้ดูหากระเป๋าตีลังกา
โอ้ย
ออกแม่สองพี่น้องนะออก อย่าไปกวนเขา
เราชี้บอกว่า
เด็กหญิงบาเถิบออกมาอีกที่ละไปไก่เด็กชายโลมแท้
เฮ้ยขอก่อนขอก่อน
สอนหัวมันสอนหัว สอนหัวโป๊ะ
กูขอก่อนแต่กูตีลังกามาได้
ร้านคิวได้สรุป บ่ได้ บ่ได้
ใต้สอง
บ่ได้บ่ได้
ผมยังไม่ได้
เหลือไอเดียคนเดียว
เฮ้ย
เออ
ได้อยู่แหวนตก แหวนตกแหวนตก
สมรสคือ
มึงไปแต่งงาน ชมลงของกับแบบของมันหล่นลง โอ้ยแหวนบวช เรียนดีบ่ อีเบี้ยวกูเพิ่งได้อันหนึ่งของอันเดียวขอสิฟ้า วิวขออันหนึ่งวิวขอเนี่ย อ้าวขอที่ทหารแล้วกินบ่วิวขอเนี่ยอันหนึ่ง มาเลื่อยไป มาสิตีลังกา
อีหยังน่ะ
ไหนอ่ะเดี๋ยว ไป
โอ้ย พี่บามา ไพ่สอง
ต้านี่ซื้อต้า
อย่าเฮ็ดพี่เฮ็ดจี
แล้วเราเสียกันดีป่ะ
อย่าเฮ็ดพี่เฮ็ดจี เคนจีอย่าทำพี่เด็กชายโล่งขาบ่ถึง น้องวิวเอาให้ขาถึง บาสอยู่ข้างเทจูคันผู้ใดกลับก็ให้เทจูเล่น
I don't care about opinion on where we should be.
มา
contemplated like
มาเต้นอยู่นี่มายืนเต้นเร็วๆ
essential here to show
แล้วเราเสียกันดีป่ะ
อ่ะได้ยินกลับจังโมง
ขอกลับหาโมง
หาโมงอีกสิบห้านาที
should be.
ฮะ
มันจะยุ่งก็แล้ว
มันเลยสี่โมงครึ่งมาแล้ว
never really contemplated
เออคันห้าโมงก็คือเลิกเรียนห้าโมงพอห้าโมงทุกคนก็กลับเลย
หาโมงสี่สิบห้า เออนะหา เอาอยู่ห่างกูยังอ่ะ
อ่ะกลุ่มไม่ทีมเด็กชายเทจูทำไมไม่ได้กระโดดเลย
เขาหนูยังไม่ตายเลยค่ะ
บ่
ไอ้โดด
กระซูนได้
โดดบ่หอด
บ่
เนี่ยแกแก บอ แล้วโดดเลย ไปเร็วเอาไป